วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Revolution Network เป็นเซิร์ฟ Pixelmon นะครับผม ก็เริ่มมาเราจะอยู่ที่ spawn นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์นี้ตอนจบคลิปนะครับ มีระบบมีดังนี้ง่ายๆนะครับผมอยากรู้กดก็ทับดูนะครับ หรือว่าระบบอีกอย่างหนึ่งคือทับเมนูนะครับผมก็จะมีการดูข้อมูลอะไรต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นแบบดูว่าโปเกบอลแต่ละอย่างเนี่ยมันได้อะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้โอกาสจับได้คูณ 2 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถวาร์ปไปที่ต่างๆได้นะครับผมโลกสร้างบ้านกิจกรรมแลกของกระเป๋า ปรับแต่งฉายานะครับผมหรือถ้าเกิดจะเดินไปเองก็เดินไปได้นะครับ อยู่ตาม spawn นี้เลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถแลกตัวไอเมนูได้เมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้จะมีของฟรีด้วยนะครับผมก็คือตามนี้เนาะก็หนึ่งผมลืมบอกไปก่อนเข้าเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีพอเข้ามาครั้งแรกอ่ะก็จะมีทับ register เนาะเป็นการสมัครสมาชิกเซิร์ฟเวอร์ไม่จำเป็นต้องมี ID tag ก็เข้าได้นะครับก็พอทับเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปก็ทับ login นะครับผมรหัสผ่านยาว8ตัวขึ้นไปนะฮะเกมมีของตัวมาในเนาะมีอาหาร protect 5x5 อุปกรณ์เบื้องต้น แล้วก็โปเกบอลถือว่าเยอะเลยนะครับผมมีของหลายๆอย่างนะครับผมมีตัวแรกหลายๆตัวเราจะพาทุกคนมาทัวร์ spawn นะฮะทุกคนตัวนี้เป็นตัวสามารถเอาไว้แลกของที่เป็นอีเวนต์ได้นะครับหรือว่ามีแลกอาหารก็ได้เนาะโอ้ไข่แลกเป็นไข่ทอดอะไรอย่างนี้แลกเป็นอาหารเอาไว้กินก็ได้นะครับขายโปเกมอนตลาดโลกก็มีนะครับทุกคนก็มีคนเอาของมาลงอยู่นะฮะแล้วก็มีโลกอีเวนต์ด้วยนะฮะอันนี้ถ้ามีกิจกรรมเขาจะมาจัดในที่นี่นะครับผมสามารถดู stat อะไรค่าต่างๆได้นะครับ Poke Builder Pokédex แล้วก็ออนไลน์รับไอเทมที่นี่ก็มีนะครับผมทั้งแบบเป็นการแข่งขันรางวัลก็มี on เยอะอยู่นะครับผมตั้งแต่1ชั่วโมงถึง700ชั่วโมงนะฮะโคตรเยอะเลยแล้วก็มี จัดลงจัด rank ด้วยนะฮะสุดยอดเลยนะครับมีกระป๋องกระเป๋านะครับผมแล้วก็เข้ามาในนี้นะฮะจะมีกล่องสุ่มโคตรเยอะเลยที่นี่ก็มีกล่องสุ่มอีกแล้วก็มีข้อความสวยๆก็ตามนี้เลยใครจะได้อะไรก็มาจัดนะครับผม Evo Box Magical Box Origin Box Ultra Boost Box อะไรอย่างนี้ก็คือได้หมดเลยเนาะเดินถัดมาอีกหน่อยนะฮะก็จะมี โซนสุ่มกุญแจแลกกุญแจอะไรต่างๆนะครับมี Donate Shop แล้วก็มีอะไรอีกมากมายนะครับผมเดินมาเรื่อยๆผมพบกับ Poké Center ก็ว่าได้นะฮะทุกคนก็ Poké Center ละฮะไม่มีอะไรมาก มีที่ heal มีอะไรปกตินะครับผมแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับจะมีทางขึ้นอยู่ข้างๆแล้วก็จะเข้าไปสู่ห้องเอาไว้ทำฟอสซิลทำอะไรได้นะครับก็ปิดตรงนี้ จบปิดแล้วก็ มาใช้งานได้นะครับผม insert fossil นะจ๊ะกลับไปละข้างบนมีมานี้แหละถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ตกแต่งได้สวยมากเลยนะครับผมชอบการตกแต่งของที่นี่ นะครับแล้วก็มาแหล่งต่อไปนะครับก็สามารถแลกไอเทมได้เช่นกันเนาะมีจุดแรกเยอะอยู่นะฮะแล้วก็ฝนตกโอเคเรารีบเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวเปียกฝนนะฮะโอเคก็ขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเลยดีกว่าปุ๊บ นี่ มี ครบทุกชนิดเลยนะฮะทุกคนกลับก็คือกด shift ลงนะครับต่อไปผมจะมาพาทัวร์โลกสร้างบ้านกันนะฮะทุกคนจะเป็นการสุ่ม TP นะครับ โอ้เราได้ตำแหน่งประมาณนี้เนาะก็ว้าว <laughs> มันอยู่กลางมหาสมุทรนี้เนี่ย จบละแล้วก็ต่อไปเป็นโลก MMO นะครับผมโลก MMO ตรงนี้คือมีอะไรเยอะเลยนะครับเข้ามาปุ๊บมันก็มีตัวให้ตีต่างๆมากมายมันคือ MMORPG เลยอ่ะทุกคนใครที่เบื่อๆก็มาเล่นลงมาเล่นได้เนาะถือว่าโอ้ตัวละครหลากหลายนะครับทุกคนมี quest ให้ทำด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับผมรับ quest ผมได้ quest อะไรมาอาวุธเริ่มต้นหรอให้กำจัด15 ตัว15 ตัวกำจัดบอส1ตัวนะฮะย้อนกลับมานะครับผมเราจะเห็นกับคุณพี่ที่เขาเอาไว้ครับอาวุธครับชุดเกราะครับอุปกรณ์ได้นะครับทุกคนก็ครับก็เอาของมาตามที่เขาต้องการเนาะเขาต้องการแบบ zinc ore ต้องการ zinc powder หรือว่าอันนี้ครับหมงครับหมวกอุปกรณ์อะไรได้ต่างๆ มากมายนะครับผมมีหลายอย่างเนาะมาลองเล่นกันได้นะครับผมระบบต่างๆก็คือมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของเซิร์ฟเวอร์เนาะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูในตัวของ Discord กันนะครับโอเคอันนี้จริงปกติผมใช้ธีมขาวเนาะแต่ว่าผมปรับเป็นธีมมืดให้ละกันเผื่อใครไม่ต้องการนะครับก็ลืมแล้วนะครับผมเมื่อคุณสังเกตก่อนที่คุณจะเข้าไปเล่นนะครับผมแนะนำให้เข้ามา Discord นี้ก่อนนะครับมาดูระบบต่างๆเนาะเพราะว่าตัวของระบบ Discord นี่มีอะไรเยอะเลยนะครับผมเริ่มแรกก็คือมีกฎมี IP ข้อมูลต่างๆมีลิงก์เชิญนะครับผมแล้วก็มีกฎข่าวสารตรงนี้ข้ามไปมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมมีโปรโมชั่นต่างๆด้วยก็คือจะมีการแจ้งอะไรต่างๆได้นะครับรวมถึงการแจ้งปัญหาเนาะก็คือถ้าเกิดว่ากดอีโมจิตรงเนี้ยก็จะสร้างห้องส่วนตัวไปคุยเลยนะครับผมมีห้องเสียงให้คุยกันได้ด้วยนะครับผมเห็นคนมานั่งบ่อยอยู่ดาวน์โหลดตัวเกมตรงนี้นะครับผมซึ่งก่อนจะดาวน์โหลดนี่คือแนะนำให้ดาวน์โหลดตรงนี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายนะครับผมตัวของวิกิเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มีอธิบายระบบต่างๆนะครับผมโดยต่อไปจะเป็นตัวของยศนะครับที่ผมจะมานำเสนอทุกคนเลยก็คือสามารถไปเติมยศกันได้นะครับผมตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ยศเทรนเนอร์เนี่ยฟรี guest 300 500 1,000 2,000 3,000แล้วแต่ความศรัทธาแล้วแต่ความชอบกันนะครับผมซึ่งก็มีบอกด้วยนะครับผมว่าแต่ละยศนี่ใช้คำสั่งอะไรได้บ้างเนาะอย่างเช่นเริ่มมาเนี่ยเราจะได้รับยศเทรนเนอร์นะครับทุกคนมีก็คือมีคำสั่งพวก TPA Trade เมนู skin Suicide ก็คือการฆ่าตัวตายนะครับ Set Home เปิดตลาดโลกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยยศ guest ก็คือสามารถทับ back กลับไปจุดก่อนหน้าได้ ทับ hat เอาไอเทมใส่หัวได้ แล้วก็ฮิวโปเกมอนได้เลยนะครับผมทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นยศ Expert นี่ก็คือมี Ender Chest ซ่อมอุปกรณ์ได้ เปิดโต๊ะ craft ได้ เช็ควิกิโปเกมอนได้ Material ทับ nick ได้ เปิดตู้เก็บโปเกมอนได้อะไรอย่างนี้ Ultra ก็จะผสมโปเกมอนฟักไข่บินได้นะครับผม แล้วก็มี set home ได้ 20กว่าที่เปลี่ยนสีชื่อได้ด้วยอะไรอย่างนี้ยศ Master สุดท้ายโกงสุดนะครับผมคิดได้ทุกอย่างบนโลก ฟักไข่ได้ set home ได้ 25 ที่มีปากประดับการบินได้สูงสุดถึง 2 นะครับผมมีปากประดับการบินได้ด้วยนะฮะก็ผมอาจจะพูดไม่ค่อยละเอียดขนาดนั้นเนาะให้ทุกคนไปหาดูกันเองนะครับผม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสอนดาวน์โหลดนะครับ อันนี้อยู่ที่หน้าจอ Discord ตัวของ Revolution Network นะครับผม ไปที่ตัวของดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ไปตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ ลิงก์ Google Drive ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ กดเข้าไป โอเคจากนั้นหน้าจอมานี้นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดไปทั้งไทยและอังกฤษ กดคำว่าดาวน์โหลดต่อไป มันก็จะเข้ามาให้นะครับผมชื่อว่า pokerevolution.exe นะครับผม อันนี้เป็นตัวเกมแบบกดคลิกเดียวได้นะครับ โอเคนะครับใช้เวลาดาวน์โหลดไม่นานนะครับผม มันจะขึ้นประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบไฟล์ไม่ปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงไฟล์มันปลอดภัยนะ แต่ว่า ตัวคอมเราแค่มันแค่กลัวเฉยก็คือกดไป กดตรงจุด3จุดแล้วก็กด keep ไป มันก็ถามอะไรก็คือกด keep anyway ไป ก็คือกดเก็บเก็บไปเรื่อยๆแล้วกดไปที่รูปโฟลเดอร์เนาะก็จะเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ กดดับเบิลคลิกเลยนะครับผมทุกคนคลิก2ทีไปที่ตัวโฟลเดอร์ มันก็ถามเหมือนเดิมก็คือกดแบบเรียนรู้เพิ่มเติมไปแล้วก็กด run run away run ต่อไป ตรงนี้เขาให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะลงนะครับผมก็จะเลือกโฟลเดอร์โปรดของผมก็คือไดดีต่อไปกด extract พอเลือกแล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผมขั้นตอนนี้เร็วอยู่เนาะเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วจะมีตรงนี้คำว่า launcher.exe นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยจะขึ้นหน้าจอมานี้มาเป็นภาพปกเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ถือว่าถูกต้องแล้วคุณสำเร็จแล้วนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะขึ้นหน้าจอ ID มาเนาะก็ใส่ ID ของตัวเองเข้าไป แล้วก็ password นะครับมีฟีเจอร์จำรหัสผ่านด้วยโคตรเจ๋งเลยโอเค แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยจะมีเข้า Discord หรืออะไรก็ได้เนาะนี่เข้าเกม ก็อันนี้ก็คือรอโหลดไปเลยนะครับผมรอโหลดสักครู่เนาะเพอมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon มันจะโหลดนานกว่าปกติ แต่ก็ไม่นานมากนะฮะทุกคน ให้รอจนกว่ามันจะเข้าไปในหน้าจอเกมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นหน้าจอไงเนาะ ก็อยู่หน้าจอนี้นะครับผมแล้วกด play เข้าไปเลย ก็จะเข้าไปในตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมก็แค่นี้เดียวทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย้